ตรานีชื่อฟาร์มชาย ของโปรดโครโนเจดรากอน
เวนการพลังมังกรฟ้าเวนการพลังหง
แม่งโคตรโหดโคตรตึงโคตรเยอะ
แด ง ปุยให้หลานเก็บซองจดหมายฉบับนี้ไว้เอาไว้ดูนะหลาน เออเอามาเหอะไอ้เหี้ยแก่
เฮ้ยทำงานลำบากจังเลย โอ้ยเหนื่อย
ถึงตรณีตลาลัก เออกูไม่อ่านแล้วไม่สัตว์แม่งกาชิบหายเหี้ยเป็นคุย
แง่ ไปเลย Stardew Valley 0.5 ไมล์ยินดีต่อยินดีต่อโอ้เชี่ยเธอใช่ ตรณีหรือเปล่า จ๊ะ ฉันชื่อโรบินนะ เป็นช่างไม้ประจำหมู่บ้านนี้นายกเทศมนตรีเรวิสส่งฉันมา
อ๋อยังไงครับ
ให้พาเธอไปส่งที่บ้านตอนนี้เขาคงรออยู่ที่นั่นแล้ว
โอเคครับ ครับ ครับพี่
หยิบของแล้วไปกันเถอะ
ไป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 โหนี่กูกำลังดูควยหาเหี่ยวเหี้ยอะไรในสัตว์ที่ฟาร์มหรือควยอะไรโรบิน
และนี่คือ ใช่ โอ้โห หมาไม่แดก ใช่แล้ว มันออกจะดูรกๆไปหน่อย แต่มันก็บอกได้เลยนะว่าแถวนี้ดี ยกนิ้วโป้งให้เลยสองนิ้วโป้ง และที่ได้อยู่ตอนนี้ก็คือบ้านหลังใหม่ของเธอ โอ้โห อย่ายิ้มสิ อย่ายิ้มอย่างนั้นสิ กูใจไม่ดี โอ้ เจ้าของฟาร์มคนใหม่ ของหมู่บ้านนี่เอง ยินดีต้อนรับฉันชื่อเรวิส เป็นนายกเทศมนตรีของเมืองเพลิแกนแห่งนี้ รู้ไหมว่าทุกคนต่างก็พูดถึงแต่เรื่องของเธอกัน
อ๋ออยู่แล้วครับ พอดีผมโคตรหล่อโคตรตึงโคตรเท่หำยัง
ถ้าพ่อตอนนี้เธอลองเข้าไปในกระท่อมเก่าของปู่เธอได้แล้ว กระท่อมส้มๆเหม็นๆเน่าๆชื้นๆเหี่ยวๆนั่นเออ กูรู้ ไม่ต้องบอกกูก็รู้ แต่กูมีออนเซ็นหลังบ้านไอ้เหี้ยโคตรหรูพวกชาวเมืองที่นี่เป็นกันเองมากเลย ไม่มีใครมากินตับมึงหรอกไอ้เด็กเหี้ยเอาล่ะโชคดีกัน เออไปต้องตีเหี้ยด่ากูไม่พอด่าบ้านกูด้วยด่าปู่กูเลย กดคลิกขวา เย่ได้พาสนิบซีด
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำหน้าบ้านของไอสัตว์
ขออนุญาตประกาศจบคลิปเพียงนั้นนะครับถ้าอยากดูคลิป ต่อไปนะครับ
แต่แม่งูเอ๋ย
อยู่ดู ครับฟูอย่าดูคลิปต่อไปแล้วก็
กินน้ำบ่อไหน บ่อศกหน้าพ่อมึงอะ
สวดมนต์ให้ดีๆเพราะอาจจะขี้เกียจทำนะครับ
แม่งูเอ๋ยกินน้ำที่ไหน กินน้ำหน้าบ้านมึงอะ
ท่านผู้ชมผู้น่ารักทั้งหลาย